ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆไปเลย
就很直接的帮助棒子吃吧。
ประโยคเดียวก็ตัดกันในประโยคเดียวประโยคเดียวก็จบกันในประโยคเดียวประโยคเดียวก็ตรัสรู้กันในประโยคเดียว
一句话，那句话就是结束那句话本身，那句话就是了悟都无
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
关和不关都无关，
ไม่เกี่ยวมันก็ตัดกันในตัวไม่เกี่ยวนั่นแหละทั้งไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
无关它本来就是无关的，连无关也无关，无关清除无关
ไม่เกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัดกันในตัวไม่เกี่ยวเอง
无关减掉无关的本身。
ตัวนี้ที่พูดไว้ข้างบนเอาไป ย้อนฟังได้ทั้งหมดทุกคน ดีๆบนยอดเขา
就刚才在上面丹霞山
มันเป็นเนื้อหาตรัสรู้สรุปสังสารวัฏอยู่แล้ว
的开示可以再回去再听，就是都是帮助棒子的解说的内容，
เป็นเนื้อหามหากรุณาอยู่แล้วทุกประโยค
每一句话都是大悲。